มาต่ออีกหนึ่งช็อตครับบอลจากบาเทนไทยมาก่อนครับ Luisfigo เดี๋ยวดูจะมีอีกสักหนึ่งซ้ายไหมลูกปั่นโค้งซ้ายๆแบบนี้อันตรายนะครับดึงจังหวะหาเข้าทางให้ได้นะครับปาดไปปาดมาพีกมาอ้าวจังหวะนี้มาซ้ายอีกแล้วยังไงลูกนี้โอ้โหดูดิครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง inchch สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็อยู่กับเกม easportsfcmobile กันเช่นเคยนั่นเองนะครับก็จะเป็นการรีวิวตัวนักเตะนะครับสำหรับ Key Player ในคลิปคลิปนี้นะครับเราจะพามาดูตัวพาร์ทกันสักนิดนึงนะครับว่าจะจี๊ดจ๊าดได้ใจสักขนาดไหนนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันนั่นเองนะครับ มาครับสำหรับ Key Player ในคลิปคลิปนี้นะครับเป็นใครไปไม่ได้นะครับนอกจาก Luisfigo นั่นเองนะครับก็เป็นตัวพาร์ทเลยนะครับจากกิจกรรมปัจจุบันเลยนะครับก็คือกิจกรรม Retro Star นั่นเองนะครับสำหรับวิธีการแลกรับนะครับก็ได้จากพาร์ทนะครับก็ต้องเติมพาร์ทนั่นเองนะครับสำหรับคนที่เติมพาร์ทก็จะได้หรือว่าคนที่ยังไม่ได้เติมพาร์ทก็จะไปหาซื้อจากในตลาดก็ได้นะครับตอนนี้ผมก็ติดเทรน up rank มาให้แล้วนะเป็นเม็ดแดงนั่นเองนะครับแล้วก็อัพมาประมาณ สิบเก้า นั่นเองนะครับส่วนตัว skill เนี่ยผมอัพมาเป็นตัวความคล่องแคล่วนั่นเองนะครับมาดู stat ไส้ในกันสักนิดหนึ่งนะครับไปกันแบบรวดเร็วเลยก็พออัพเม็ดแดงขึ้นมาแล้วนะครับก็จะเป็น โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสาม นั่นเองนะครับมาดู stat ทางด้านของพลังงานนะครับอยู่ที่ สี่ ดาวครึ่งนะครับแล้วก็ skill move ใช้ได้ สี่ ดาวนั่นเองนะครับการเล่นความเร็วนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบสองเลยนะครับความเร็วการวิ่งหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับแล้วก็การเลี้ยงลูกหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดการควบคุมบอลหนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะครับแล้วก็ agility ความคล่องแคล่วว่องไวอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าการทำประตูเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบสามนั่นเองนะครับการยิงลูกไกลหนึ่งร้อยสิบพลังยิงหนึ่งร้อยห้านะครับการคุมตำแหน่งหาช่องอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบสามอ่าการวงแปดสิบเก้านะครับแล้วก็กระโดดแปดสิบสามนั่นเองนะครับส่วนตัว work rate ถือว่าผมเนี่ยติดตรงนี้นิดเดียวเลยนะครับมันเป็นกลางๆนะครับโหถ้ามันเป็นบุกกลางเนี่ยจะดีสักกว่านะครับแล้วก็ skill เนี่ยมีแค่เหนือชั้นนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเราก็จะไปดูค่าความสามารถของเขากันใน rank นะครับว่าตัวพาร์ทนี้จะจี๊ดจ๊าดได้ใจสักขนาดไหนนั่นเองนะครับไปครับ มาครับตอนนี้เราก็เข้ากันมาอยู่ในเกมแล้วนะครับผมก็ยังอยู่ในเสื้อของอาร์เซนอลเช่นเคยนะครับบุกจากซ้ายไปขวาเหมือนเดิมนั่นเองนะครับก็สำหรับ Luisfigo ก็ยืนตรงตำแหน่งเลยนะครับ อาร์ ดับเบิลยู นั่นเองนะครับก็สำหรับบทวิเคราะห์ค่าความสามารถนะครับเดี๋ยวเราจะไปคุยกันท้ายคลิปนั่นเองนะครับเพื่อนๆพี่น้องที่อยากจะรู้ว่าในมุมมองของพี่มองว่าการนี้เป็นยังไงก็ดูคลิปกันให้จบแล้วกันนะครับตอนนี้มาดูเกมกันก่อนนะครับบอลอยู่ที่ลูกกุลิปครับ ให้มาตรงกลางสนามที่วีเอล่าออกมาโรดี้ครับออกขวามาก่อนเอาฟิมปงไปทำเสียนะครับลูกนี้ ทีมผู้มาเยือนได้ทุ่มเข้ามาครับนิโกวิลเลียมจีมาจังหวะนี้ยังไงโดนตัดได้ครับอยู่ที่ฟิมปง ฟิมปงแย่งมาได้ไหมเอากลายเป็นลูกฟาวด้วยครับ ลูกนี้ ได้ฟาวครับ วัดขึ้นมาก่อนเลยครับมันดีนี่ครับมาที่ Luisfigo เอาแล้วครับสัมผัสแรกๆทิมออกมาก่อนครับบาเทนบาเทนยังไงบาเทนไหลมาช่องติดเวลา แต่ได้สวนครับทีมผู้มาเยือนนิโก้วิลเลียมตาพยายามจะกระชากมาดิครับจังหวะนี้ ยังไงยังไม่ให้นะครับอ้าวโดนปิมปงฉกไปแล้วนะครับแต่เสียดายครับกลายเป็นลูกออก โคครับทุ่มเข้ามาเบอร์แคมตัดได้ครับที่ฟิล์มปงไหลมาเอาแล้วครับ Figo Figo ยังไง Figo พาหนีมาดิครับจังหวะนี้จี้มาก่อนนะครับความเร็วใช้ได้คล่องแคล่วว่องไวดีเลยนะครับบาเทนไหลมาลูกนี้ Figo จี้มาจังหวะนี้ยังไงโดนแย่ยังไงลูกนี้ซัด ติด เสียดายครับมันมาบังไว้ได้ก่อนนะครับ ได้เป็นแค่ลูกเตะมุมเวล่าโยนไปที่ Luisfigo ลูกนี้เอาบอลลงได้ครับมีพื้นที่ยังไงลูกนี้ของพาวเวอร์เอาโดนแย่ลูกนี้ฟาวหรือเปล่า โอ้โหลูกนี้ โดนแย่แบบนี้ครับ ดูคุณลิบปั่นไกลๆไปหนึ่งทีครับลูกนี้เรียบร้อยเลยครับแล้วเป็นลุดกุลลิบนั่นเองนะครับ ก็ได้มาจากจังหวะทำเกมของ Luisfigo นั่นเองนะครับแกไปโดนเสียบครับและลูกนี้เป็นกุลลิบสังหารเข้าไป ขึ้นนำมาก่อนครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ทีมผู้มาเยือนไงต่อนะครับโคให้มาครับลูกนี้นิโก้วิลเลียมพยายามจะกระชากมานี่ครับไหลมาได้ไหมยังไปไม่ได้ครับติดเอาละ Figo มาอีกหนึ่งช็อตพีคมาโอ้โหพิ้วดีจริงๆยังไงจี้มาปาดออกมาที่บาเทนบาเทนบาเทนยังไงไหลมาลูกนี้ Figo พยายามจะจี้มาก่อนครับตรงกลางมีครับยังไม่ให้พยายามจะไปเองลูกนี้ปาดมาสวยลูกนี้ยังไงพยายามจะพลิกโดนชนอยู่ลูกนี้ยังไงลูกนี้ขอซัดตั้งหนึ่ง Figo ซัดลูกนี้โอ้โหชนคาน เสียดายครับ โอ้โหลูกเมื่อกี้ชนคานเสียดายเลยครับ ดู มากันต่อครับเบอร์แคมป์ให้มาทีมผู้มาเยือนจะเอาคืนครับมุลเลอร์ มุลเลอร์หมุนอยู่ครับ ให้มาก่อนครับนิโก้วิลเลียมพาเข้ากลางมาลูกนี้ครับไหลกาดให้มาที่วีล่าโดนตัดได้เอาอีกแล้วโลดี้ให้มาที่ Luisfigo พยายามจะพลิกหนีมาสวยเลยลูกนี้กระชากมาก่อนนะครับ โอ้กระจี๊ดเลยนะครับหน้าปากประตูมีจะโยนให้ใครไหมยังไงลูกนี้ตัดเข้าในเอาฟาวไปอีกแล้วมั้งลูกนี้โอ้โหล้มไปอีกแล้วครับโอ้แล้วลูกรอบนี้เรียกจุดโทษเลยครับ แล้วเป็นบาเทนสังหารลูกไปลูกนี้ซ้ำเข้าไปก็เรียบร้อยเลยครับ สองประตูครับได้จากการทำเกมของ Luisfigo ทั้งนั้นเลยนะครับค่อนข้างที่จะเป็นนักเตะที่ค่อนข้างที่จะ ทำเกมได้ดีนะครับแล้วก็มีจังหวะเข้าไปทำประตูได้หลายครั้งเลยนะครับสำหรับ Luisfigo ครับสำหรับตัวพาร์ทนะครับผมอัพมาเป็นความคล่องแคล่วนะครับมันก็เลยแบบว่ารู้สึกว่าจะยิงอ่าไม่ค่อย ปีดปาสักเท่าไหร่นะครับแต่ถือว่าการครองบอลความคล่องแคล่วว่องไว agility เนี่ยถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะสำหรับคนที่อยากจะอัพเป็นความคล่องแคล่วนั่นเองนะครับ แต่ถ้าใครอยากจะเน้นยิงก็ต้องไปอัพยิงกันนั่นเองนะครับก็จะสังเกตเห็นได้ชัดเลยเมื่อกี้นะครับเพราะว่าไม่ได้อัพยิงครับก็ยิงมีชนคานมีอะไรก็ยังไม่ได้ถึงขนาดแบบว่าคมกริบนั่นเองนะครับ ก็ต้องเลือกใช้ว่าจะอัพกันอันส่วนไหนแล้วกันนะครับตอนนี้ดูเกมกันต่อนะครับไลกาดโดนไป สองศูนย์ ทีมผู้มาเยือนยังไงปาดออกมาลูกนี้ซีดานให้มาก่อนครับมาดิเนสปาดออกสายมาที่นิโก้วิลเลียมครับ นิโก้วิลเลียมพยายามจะปาดปีดปาดยังไงโดนแซะลูกนี้ยังไงเอาละครับมาอีกทีหนึ่งอีกหนึ่งจังหวะนิโก้วิลเลียมกระชากมาครับสายมีขวามีจะไปทางไหนดีครับมีบาเทนมี Figo ให้ไหมให้มาที่ Figo Figo ยังไง Figo อื้อหือของแค่ว่องไวดีอยู่แล้วนะครับแทงออกมาตรงกลางก่อนที่โรดี้ โรดี้คืนกลับมาที่ Figo Figo พยายามจะไปครับตอนนี้ สองศูนย์ แล้วนะยังไงปาดมาสวย Figo ยังไงลูกนี้พลิกมายังไงลูกนี้ซ้ายโค้งๆไปดิครับ แล้วเป็น Figo ครับลูกนี้ทำเองกินเองเลยครับรอบนี้ครับ โอ้โห เราส่วนดีๆของการอัพคล่องแคล่วมันเลยความการเล่นเนี่ยมันคล่องแคล่วว่องไวดีแค่นั้นเองนะครับมันก็เลยรู้สึกว่าตัวจีจัดพิ้วเลยทีเดียวนะครับแล้วลูกนี้ยิงปั่นโค้งเข้าไป อ้าวโอ้โหทีมผู้มาเยือนโดนไปสามเม็ดจะอ๋อออกจริงด้วยครับ โอ้โหออกเลยนะครับโดนไป สามศูนย์ นะครับ ก็เดี๋ยวทางนั้นจะคงต้องขออนุญาตตัดคลิปแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามีช็อตสวยๆของ Luisfigo มาให้ดูกันด้วยนะครับสำหรับบทวิเคราะห์นะครับอย่าลืมนะครับช่วงท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวเราจะค่อยไปคุยกันช่วงท้ายคลิปนั่นเองนะครับ ตอนนี้ออกเกมไปแล้วนะครับสำหรับทีมผู้มาเยือนนะครับผมขอตัดมาเลยนะครับดูที่จังหวะแรกนิโก้วิลเลียมพาหนีมาเลยครับจี้มาก่อนนะครับหน้าปากประตูมีนะครับยังไงจะให้ไหมให้มาที่บาเทนบาเทนกระชากมาเลยครับลูกนี้โอ้โหโยนเข้ามา Luisfigo ซัดเข้าไปดีครับ ลูกนี้วิ่งมาจากข้างหลังเลยนะครับ ฝั่งขวานี่โล่งๆเลยนะครับแล้วดูบาเทนตักเข้ามาลูกนี้อย่างแม่นเลยนะครับลู Figo วิ่งมาคนเดียวครับลูกนี้ครับแล้วไม่จับเลยนะครับวอลเล่เลยนะครับ มาดูอีกสักหนึ่งช็อตครับลูกเตะมุมจากวิเอล่าครับโยนออกมาที่ Luisfigo ยังไงบนมงเคลียร์ออกมาลูกนี้โรดี้ให้คืนมา Figo Figo พลิกมาพิ้วมาจังหวะนี้พาพิ้วมาโอ้โหลูกมาสองสามสี่แล้วไงซัดลูกนี้ด้วยซ้ายเรียบร้อยเลยครับ ดูความพิ้วของเขานะครับ ประโยชน์ของการอัพคล่องแคล่วนั่นเองนะครับ ดูนะครับดูโชว์ความพิ้วมาเลยครับ มาดูช็อตนี้กันต่อครับบอลจากซาลิบาครับให้มาที่วิเอลาทิมออกมาก่อนครับที่ Luisfigo พลิกออกมาดูความผิวของเราสักก่อนนะครับจี๊ดมายังไงตัดเข้าในมาลูกนี้ไกลๆแบบนี้ลองโค้งๆดูสักทีดีไหมยังไงปั่นด้วยซ้ายโอ้โหดูดิครับ ลูกปั่นทำได้ค่อนข้างดีเลยนะครับสำหรับ Luisfigo นะครับแต่ลูกยิงธรรมดาเนี่ยผมมองว่ามันยังไม่ค่อยคมแต่ถ้าลูกปั่นนี่ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปคุยกันช่วงท้ายคลิปนะครับ ดูครับลูกนี้ มาครับดูจังหวะนี้ของนิโก้วิลเลียม นิโก้วิลเลียมมองหาเพื่อนอยู่ไหลมาลูกนี้ยังติดอยู่นะครับให้มาเอาแล้วครับไม่ดีครับลูกนี้เวลาพาคืนกลับมาอยู่ที่ Figo Figo พาพิวมา Figo ยังไงลูกนี้ยังไงเข้าซ้ายปั่นเหมือนเดิมไหมซัดเข้าไปดีครับ สายนี้ปั่นเหลือกินจริงๆครับ Luisfigo ดูแล้วครับลูกนี้ครับแตะให้เข้าซ้ายครับแล้วโอ้โหแล้วซัดเข้าไปลูกนี้ มาดูอีกสักหนึ่งช็อตครับบอลตรงกลางสนามครับโรดี้ทีมมองมาก่อนครับ Figo พาหนีมาพลิกมาสวยเลยจังหวะนี้จี้มาก่อนนะครับหน้าปากประตูมีนะครับยังไงจะไปเองตัดเข้าในละสายยังไงสายทะลวงไส้อย่างนี้ก็เรียบร้อยเลยครับ สายปั่นโค้งๆของ Luisfigo นี่ประสิทธิภาพถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ปั่นค่อนข้างที่จะมีโอกาสเข้าโหเยอะเลยนะครับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว มาต่ออีกหนึ่งช็อตครับบอลจากบาเทนไทยมาก่อนครับ Luisfigo เดี๋ยวดูจะมีอีกสักหนึ่งซ้ายไหมลูกปั่นโค้งซ้ายๆแบบนี้อันตรายนะครับดึงจังหวะหาเข้าทางให้ได้นะครับปาดไปปาดมาพีกมาอ้าวจังหวะนี้มาซ้ายอีกแล้วยังไงลูกนี้โอ้โหดูดิครับ สายโค้งๆลูกนี้สุดสวยเลยครับ อืมซ้ายก็เอาเรื่องจริงๆครับสำหรับ Luisfigo โอ้โหแล้วดูนะครับกระชากมาแล้วกดด้วยซ้ายลูกนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปเพจคลิปนี้นะครับ Key Player ของเราก็คือตัวพาร์ทนั่นเองนะครับจากกิจกรรม Retro Star กิจกรรมใหม่เลยนะครับก็เป็น Luisfigo นะครับ โอ วี อาร์ เก้าสิบเก้า นะครับก็ติดเม็ดแดงมาให้นะครับตอนนี้ก็เป็น โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสาม เลยนะครับเราก็จะมาว่ากันสำหรับบทวิเคราะห์ค่าความสามารถสำหรับข้อดีข้อเสียนะครับสำหรับข้อเสียเนี่ย อ่าผมเริ่มจากข้อเสียก่อนผมมองว่าเป็นนักเตะที่ความเร็วยังไม่ได้จี๊ดจ๊าดสักเท่าไหร่นั่นเองครับจะไม่ถือขนาดแบบว่าโอ้โหเลี้ยงเร็วเลยแต่ถือว่าอ่าเป็นนักเตะที่มีความเร็วแล้วกันนะครับแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้แบบว่าโอ้โหเร็วจะเร็วจีนั่นเองนะครับแต่สำหรับข้อดีนี่มีเยอะเลยนะครับเรามาว่ากันสำหรับทางด้านของอ่าตัว skill ที่เราอัพก่อนแล้วกันนะครับที่ผมอัพมาเป็นอัพเป็นความคล่องแคล่วนะครับก็เน้นไปทางด้านของความพลิ้วการเลี้ยงการแบบล็อกหลบการพิ้วเข้าไปทำประตูนั่นเองนะครับก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าเขามีความพิ้วอยู่แล้วนะครับครอบครองบอลดีไปกับบอลได้ดีนั่นเองนะครับประโยชน์ของการอัพคล่องแคล่วนั่นเองนะครับแต่ก็จะแลกมาด้วยการยิงที่แบบว่ามันจะเพิ่มการยิงขึ้นมานิดเดียวเองนะครับซึ่งทำให้อ่ารู้สึกว่าเวลาที่ยิงปกติเนี่ยจะไม่ค่อยคมเท่าไหร่แต่ลูกปั่นนี่ถือว่าโอเคเลยนะครับปั่นที่ซ้ายนี่ถือว่าโหทีเด็ดเลยนะสำหรับ อ่า Figo การ์ดนี้นะเป็น signature เลยทีเดียวนั่นเองครับก็สำหรับคนที่ต้องการตอบโจทย์แบบว่ายิงคมๆก็คงจะต้องอัพเป็นอัพยิงละกัน แต่ใครที่ต้องการแบบแบบเป็นตัวทำเกมลากเลื้อยเนี่ยผมก็มองว่าอัพคล่องแคล่วน่าจะเหมาะสักกว่านะครับก็ถือว่าโอเคเลยสำหรับ Luis Figo การ์ดนี้นั่นเองนะครับข้อดีโอ้ยิงดีมากนะครับเท้าซ้ายนี่ยิงโค้งๆนะครับไม่ต้องแรงมากนะครับโอ้โหเข้าแน่นอนสำหรับ Luisfigo นั่นเองนะครับก็ลองไปหาซื้อมาลองเล่นกันได้นะครับค่อนข้างที่จะเล่นสนุกเลยทีเดียวตัวนี้นั่นเองนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ อาร์ ดับเบิลยู ดี สำหรับคนที่อ่าต้องการความพริ้วเลี้ยงดีๆยิงดีๆเนี่ยอันนี้เหมาะสมและตอบโจทย์เลยทีเดียว ก็สำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับสุดท้ายนี้นะครับถ้าชอบกดไลค์ถ้าถูกใจกด Subscribe ให้ด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยก็ดีนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของผมนั่นเองนะครับก็สำหรับคลิปนี้คงต้องไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ